สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่มีขนมนี่ คิทแคทนะ เป็นคิทแคทที่น่ารักมากเลยค่ะ เขาเป็นคิทแคทฮาโลวีนนะ ก็ออกมาในช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะคะ อันนี้เพื่อนแม่ซื้อมาฝากจากญี่ปุ่นนะ ดูสิเป็นฟักทอง น่ารักมากอะ่ะ ตรงนี้มีผีน้อยนะคะ แล้วก็ข้างในเหมือนจะมีเป็นซองเล็กๆ หน้าตาต่างๆกันนะคะ นี่ ข้างหลังนะคะ นี่ เขามีบอกว่าให้เอาไปอบได้ด้วยนะคะ หรือว่าเอาเข้าไมโครเวฟนะ เดี๋ยวแม่จะลองเอาเข้าไมโครเวฟดู ไมโครเวฟเขาบอกว่าแม่เห็นเลข 3-4 ประมาณ 3-4 ก็น่าจะเป็น 3-4 นาที อุ๊ย เดี๋ยวเรามาแกะดีกว่า ตอนแรกแม่ก็เข้าใจว่ามันจะเป็นขนมที่เป็นช็อกโกแลต เอ๊ะ หรือว่ากินได้ทั้งแบบกินเลย ทั้งแบบไมโครเวฟ มาดูข้างในกัน นี่นะคะ Halloween อ่ะ Halloween break นะคะ นี่เป็นรูปหน้าต่าง มีเด็กน้อยแลบลิ้นนั่งอยู่ นี่ อันนี้เป็นรูปแม่มดนะ แม่มดกับฟักทองนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าต่าง แต่เป็นแนวนอนนะคะ เมื่อกี้เป็นหน้าต่าง แนวตั้ง อันนี้เป็นพ่อมดค่ะ ยืนเปิดหมวกอยู่นะกับอีกข้างเป็นฟักทอง น่ารักมากเลย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ พ่อมดผมทองเหรอ ถือช้อนมา จะมาไล่กินฟักทอง ฟักทองหนีใหญ่เลยค่ะ น่ารักมาก อุ๊ย อันนี้ก็น่ารัก อันนี้เป็น น่าจะเป็นแม่มดเนาะ ใส่ชุดฟักทองนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นรูปฟักทอง นี่เฌอแตมยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นแม่มดน้อยขี่ไม้กวาด แบบแนวตั้งนะคะ เขาไม่ได้ขี่ไม้กวาดแล้วเขาขี่ช้อน นะแม่บอกเขาขี่ไม้กวาด เป็นขี่ช้อนนะคะ แล้วก็ซ้ำๆแหละ เรามาลองแกะอันนี้กัน ข้างในน่าจะเหมือนกันละค่ะ แม่แกะอันที่ได้มาเยอะนะ รู้สึกลายนี้เยอะ ว้าว โอ้ยหอม สีครีมนะคะ สีเหลืองอ่อนๆน่ะ เป็นเหลืองอ่อนนะ น่าจะเป็นรสฟักทองแหละอันนี้นะคะ น่าจะเป็นช็อกโกแลต น่าจะเป็น white chocolate นะคะ คือช็อกโกแลตสีขาวนะ แล้วก็มีรสฟักทองค่ะ คือแม่ว่าอร่อยเพราะว่ามันไม่หวานมาก ส่วนใหญ่ white chocolate มันจะหวานเลยใช่ไหม อันนี้ไม่หวานมากค่ะ อร่อย ที่ซองนะคะ เขาเขียนบอกด้วยนะว่า 64 แคลอรี่นะ ก็เยอะเหมือนกันนะ 64 แคลอรี่อะค่ะ แต่ว่าทานแค่นี้ซองเดียวแม่ว่า ไม่เป็นไร ไม่อ้วนนะ แค่นี้ เราลองไปใส่ไมโครเวฟกันนะคะ แม่เปลี่ยนใจแล้ว แม่ว่า 3-4 เนี่ย น่าจะเป็นวินาทีมากกว่านะ ลองดู มาแล้วค่ะ แม่ใส่ไปประมาณ 6 วินาทีนะคะ มันก็ละลายแบบนี้แล้วนะ คือตอนแรกอะ 3 วินาทีแป๊บเดียวไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อันนี้แค่ 6 มันก็ละลาย ช็อกโกแลตละลายแล้วมันแยกตัวกันน่ะ แม่ก็เลย งงว่ามันคืออะไรนะนี่นะ เดี๋ยวใครอ่านภาษาญี่ปุ่นได้ช่วยบอกแม่หน่อยนะคะ เขาอาจจะแบบ 4 วินาทีให้กินอุ่นๆหรือเปล่า <laughs> แม่ก็เอาส้อมมากินนะ ก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะ รู้สึกเหมือนตัวเวเฟอร์ข้างในกรอบขึ้นด้วยล่ะ เรียบร้อยค่ะ ที่เหลือนี้เดี๋ยวแม่ก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ รอเฌอแตมกลับจากโรงเรียนนะ แล้วให้ทานนะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ แล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจ แล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ